ทีมถังขาวอ่ะชนะเลิศหลายคักหลายเน่ค่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาปลาฟรีมีในโลก ที่นี่ที่เดียวที่ฟินแลนด์จ้าฟรีฟรีของฟรีมีจริง สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาเจอกับน้องเมย์แล้ว เบื้องหลังคืออะไรเสื้อเขียวๆนั่น เสื้อเขียวๆ โอ้วันนี้มาพาทุกคนมาเอาปลาจ้ะ เอาวันชามาแจกผู้บ่าวพร้อมนี้ผู้บ่าวลากปลาฝรั่งได้นี่มาชาบ้านเราได้นี่ ชาบ้านเรามาแจกคนละขวด แล้วก็ M150พุ่นแล้ว M150 M150 แจกผู้บ่าวลากปลาอยู่ข้างหลังพุ่นนะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศลากปลาจ้ะ ไป ตามไปจ้ะ
ตันเน่ตันเน่ตันเน่
โอ้ยเยอะมาก
เนาะคิดถึงบ้านเองที่ เอ้ย แกเด็ด
มาแล้วจ้ะนี่ไง ขั้นตอนการลากปลาเขาจะเอาเคนลากแบบนี้เขาลากทิ้งให้ฟรีๆเลยจ้ะปลา ทุกคนดู ปลาเยอะมากอู้ยคิดถึงเมืองไทยในลากทิ้งเนี่ยนี่ทำความสะอาดชายหาดจ้ะมันเยอะเกินล้นทะเล เอาตัวใหญ่มาแล้วหนึ่งเขาโยนให้แล้วจ้ะเขาโยนให้แล้ว หน่วยงานรัฐบาลลากปลา นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วกำลังจะเทกำลังจะเททุกคนเห็นแล้ว เอาคือบ่เทละบาทนี่ โอ้ยยังไม่เทมันล้นรถอยู่ คือเอาไปทิ้งทั้งหมดเลย เพราะว่ามันล้นรถแล้ว ล้นรถ ไม่มีคนมาเอา เอากำลังยกมาอีก กำลังยกมาอีก เอาไปทิ้งทั้งหมดเลยคือมันเยอะเกินมันล้นทะเลทำให้แม่น้ำอันนี้ทำให้แม่น้ำมันสกปรกเขาก็เลยลากไปทิ้ง เยอะมากโอ้โห ปลาถุงหนึ่งอะหนักมาก ม่นตะกิโลอึกซีแซกกี่ไปนะ น้อย โอ้โห170 กิโลป๊าด ปุ่นอีกถุงนึง2 ถุง อยู่ในเรือนู่นอีก2 ถุง ถึงกับต้องใช้เคนยกเลยได้นี่ สุดยอดสุดยอด อยู่ในเรือยังมีอีก4 ถุงถุงละ170 กิโล แล้วก็เนี่ยเตรียมเอาไปทิ้งอีก4 ถุง ปาดนี่ มันสุดยอดจริงๆเนาะเสียดายเนาะถ้าบ้านเราไปทำปลาร้าเนาะ มาเด้อคิดถึงเมืองไทย รถก็เต็ม รถนี้ก็เต็ม
โอ้ย มันเยอะมากอ่ะ เขาไปเอามาอีกอ่ะเออ
อุ้ยไปเอาM100มาแจกนี่M150แจกผู้บ่าวคุณดิ
พี่ไม่ให้แล้วเหรอ
ให้แล้ว
เออ
M150กับชา โอเคเนาะ อันนี้ของพี่หนึ่งเหรอ
เอาอีก เอาอีก โอเคพอค่ะ
บนรถเลยบัดนี้ ขึ้นไปเอาบนรถเลยโอ้ยขึ้นมารถทุงรถเข็นสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวโอ้ยเอาเหยียบปลาพี่ขอโทษ
ขอติดหนุ่มหล่อด้วยนะคะ
ติดหนุ่มหล่อพี่ช่องอะไร YouTube อ่ะ
ไม่มีช่อง ไม่มีช่อง
เห็นพี่ใช้ GoPro อย่างดีเอานี่ อันนี้ของตัวเองนี่เลือกหน่อย เลือกตัวประมาณนี้แหละจ้ะ เอาไปทอดกรอบนี่
ทอดกรอบใส่รสดี
เนาะ
ใช่ใช่
แซ่บ
มาแม่น้องมาแม่
กินกับข้าวเหนียว
เออ
ไข่เตรียมท้องได้นั่นอันไหนก้างหลายก็ทำปลาร้าปลาแดก ตัวเล็กๆก็ทำปลาจ่อมค่ะนะ
โอเคอุ้ยมาเอาทางนี้ด้วยเนาะ ทางนี้ก็หลายนี่โอ้ยเต้นโดงโดงอยู่นี่เนาะสะอ่อนเนาะ
นอกจากตัวใหญ่มันอยู่ข้างล่างเนาะ
น้องฝั่งนู้นก็ยังเยอะอ่ะนี่น้องฝั่งนู้นก็เยอะ ฝั่งนู้นก็เยอะพุ่นน่ะอีกอ่ะโอ้ยถุงละ170กิโลน่ะเยอะทุกตรงเอาเลือกเลือกเอา มันสวยๆทั้งนั้นแหละ
พี่ลักกี้ตัดบิดทุกอย่างเลย
ปลาอย่างคล้ายๆว่าปลาขาวบ้านเขาเนี่ยปลาขาวปลาตะเพียนปลาขาวปลาตะเพียน
ย่อย่อย่อ
สวยๆนี่ ยังเป็นๆอยู่นี่เต้นโด่งๆเลยก็สวยเนี่ยโอ้
อ๋อปลา
สวยๆทั้งนั้นเลย
สวยๆตรงไหนก็สวยหมด
ใกล้จะเต็มแล้วเออใกล้จะเต็มแล้วนี่
แบบว่า
สวย
เอา
Se punainen on särki ja musta on sitten se salakka.
อ๋อสลักกะ
Kaksi nimeä. Joo.
ย่อสลักกะ
Joo.
อ๋อทับตาสีแดง จะเป็นอีกประเภทหนึ่งอันนี้ตาสีดำโอ้มีดำกับแดง
Ja salakka. Kaksi eri, mutta
Särki,
syötäviä molemmat on.
salakka.
Ja tätä mä laitan heti suoraan tällaisenaan paistinpannulle, missä öljyä ja
อ๋อสมากุล
Sama muikku.
Se on niinku muikku.
อ๋อ
แต่อร่อย
โอเคพอแล้วเต็มถังแล้วจ้ะ
Okei.
เอาละ
พอแล้วน้องของพี่
โอเคค่ะพอยัง
พอแล้ว ยายฝรั่งแกเก็บไปให้อันหมาแกเอาไปทำใส่
แบบนี้เลยใช่ไหม
โปรุกนะอะไรนะ ใส่แครอทเอาไปให้หมาจ้ะนี่ เอาไปต้ม นี่ปลาซิวปลาซิวจริงๆนี่ตัวน้อยๆนี่นี่นี่แกเลือกเอา อันนี้ฝรั่งนะเนี่ย แกเลือกเอา
Asiaa myös, joka sen sanoo. Mutta
เขาไปเอามาเพิ่มอีกอ่ะนู่นกำลังลากอวนอยู่
en tiedä, Mä epäilen, että ne
นี่
voi vielä
ทีมงานอายุคือเก่าจ้ะมีม้ากับพินยามือนี่
อุ้ยเห็นข้างหลังด้วยสวยมาก
นั่นน่ะข้างหลังก็มีนะ
ข้างหลังก็มีเต็มหลายคักหลายแน่ผุนโอ้แบบถังล้นแล้วล้นถังแล้วไม่มีถังจะเอาพาขึ้นมาดูพุ่นน่ะ อันทาง
ปลาหน่อยปลาใหญ่
เอามาถังอ่ะ
ทั้ง
<laughs> ปุ่นทั้งปุ่นก็สิเอาอีกนะ ลากก็สิไปลากอีกคุณนะ
เขาก็ลังไปลากมาอีกจ้ะลากมา
รอเบิ้งรอเบิ้งตอนจบ
เอามานี่ไม่ได้เอาไปไหนเอาไปทิ้ง <laughs> เอาไปทิ้งเสียดาย แต่คนไทยมาเนาะแต่จริงๆแล้วคนไทยที่เขายังทำงานในฟินแลนด์อะแรงงานไทยก็ยังมีนะ ใหญ่เขาไม่ได้เอาไปกินจังเลย
เนาะ
เนาะเออ
ติดต่อบ่ได้
ติดต่อแต่เขาเห็นคลิปเราอยู่แต่ว่าเวลาเราบอกบางทีเขาอยู่ไกลไง
เออมาไม่ทัน
ก็สิมีอยู่แถวอะไรย่าละเวนป่ามีวะ เขาเอาขึ้นวะ
ขึ้นนี่ย่าละเวนป่าก็
ย่าละเวนป่านะคะใครอยู่เขตนั่นไปเอาได้เลยนะ
ใช่ลองถามคนไทยที่อาศัยอยู่ในนั้น
ถ้าลาติก็จะเป็นเขตของ
นี่ติดต่อมาได้เดี๋ยวน้องเมย์บอก
เดี๋ยวบอกที่อยู่
ไปรอดูอีก ตอนจบโอ้ยปุ่นน่ะเอาพั่วตักบักใหญ่ๆเลยปุ่นน่ะ หลายคักหลายแน่ตักจังไดก็บ่เบิดจ้ะปุ่นน่ะ อู้ คักอีหลีปลาฟรีตักสองพั่วเกือบเต็มถัง <laughs> สุดยอดสุดยอด โอ้ยสามสองพั่วเครื่องเต็มถัง อุ้ยสะอ่อนเนาะเบิ้งเบิ้งผุนทีมถังเขียวนี่ถังอันหมูน้องเมซุ้มถังขาวผุนของเพื่อนนะผุนนะโอ้ยผุนผุนผุน ตักไปให้หมูให้เพื่อนให้เบิด ส่งต่อ แจกจากของฟรี ผู้ใดมีเวลาก็มาเอาจ้ะทีมงานมาแล้วจ้ะมาแล้วมุ่งนามุ่งนา อันนั้นคือ เรือเขียวๆเรือเขียวๆนั่นคือเรือลากแพลากจ้ะลากอวนอันนี้ทีมงานกำลังมุ่งหน้ามาทางเราแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้วได้จากถุงผู้นี่
บอกแล้วว่าถ้าตักออกคุ้มค่ามาก
มาแล้วมาแล้ว
มันคุ้มค่ามากเลยนะได้ตัวใหญ่ของเรา
ปลามาอีกแล้วปลามาอีกแล้ว
ไม่รู้ป่ะพระเจ้าจะกลับ
จะไปแล้วเพราะว่าคนไม่มีคนมาเอาแล้วน่ะ
ไม่มีคนมาแล้วอ่ะ
อุ้ยเขาลากบ่อยเป็นสิบสิบรอบคุณน่ะ
เป็นตัวเอง อุ้ยโทษค่ะ
เธอมันหลาย
ผู้บ่าวเสื้อเขียว รอบนี้ได้3ถุงจากถุงละ170 กิโลผู้บ่าวเสื้อเขียวผู้บ่าวไอ้ทำงานหลวง มาอีกแล้วจ้ะ3ถุงถุงงามๆใหญ่
ๆ3ถุง
ๆอันนี้ทีมงาน
ต้องปลาตัวใหญ่แน่ๆในนั้นเดานะ
ใช่ใช่
แน่ๆเลย
ใช่
แทนแทนแทน
แนวตา
เน่าตา
ว้าว
โอ้ยดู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  ตัวใหญ่มาก
เก็บไปเองเลยนะ เสียดายค่ะ
เสียดายแถบ
เธอค่อยเวลามันหลังค่อยมาเอา
มันลากเป็น10-20 ครั้งคุณนะต่อปี ยังอยู่คือเก่าจ้ะมันเยอะ รอบนั้นเขาก็คงเอาไปทิ้งเลยจ้ะปิดจ็อบแล้วเราไม่มีใครมาเอา
เอาไปทิ้งอ่ะ
เอาไปทิ้งหมดเลยอ่ะโอ้ยจะร้องไห้เสียดายของ นั่นติดเครื่องรถแล้วเขาจะยกแล้วบัดนี้เขาจะยกขึ้นรถอันนี้ถุงน้อยๆถุงบ่เต็มปานใดอันนี้
ไม่บอกล่ะ
อุ้ยเทเทเท ว
เอ้ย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 
เออ
เตะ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 
เก็บปลา
อ่ะเตะเตะอ่ะอ่ะอย่าเผาอย่าเผาพี่ลักกี้
โอ้ย
ว้าวว้าว
เต้นโด่งๆเลยค่ะ สดๆร้อนๆค่ะ โอ้ยงามมากเลยอะ
เอาเลยจ้า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่หยุด เอาไปเลย
สดสดๆเลยจ้าสดสดๆเลย
เต้นโด่ง
อืม
ๆกรีดการดขนาด นี่ลักกี้มาจากโก้ล่ะพุ่นข้างหน้าก็มีนะ โอ้นางสู่ชีวิตอีหลีพุ่นนะโอ้คัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่โอ้ยรถก็เต็มแล้ว ยังบ่จบนะ ยังบ่จบน้องลักกี้ เอานางแม่เลี้ยงเดียวนางขยันขันแข็งมากเลยอ่ะ ดีแล้วแหละ ถ้าขยันทำได้อ่ะหนูนะโอ้น้องยังไม่จบ น้องจะเอาไปได้ไหมเนี่ย ได้เอา ถ้ามีฝาปิดนะมันจะทับกันได้น้องไม่เอาฝาปิดมา เออ เนี่ย น้องยังเอาต่ออยู่ อ่ะถังหมดก็ใส่ถุง ทีมถังขาวอ่ะชนะเลิศหลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาปลาฟรีมีในโลก ที่นี่ที่เดียวที่ฟินแลนด์จ้า ฟรีฟรีของฟรีมีจริง
น่าใจนะ
ทีมขาวชนะทีมเขียวทีมเขียวหน่อยๆนึง
ทีมเขียว
แล้วแต่ที่เลือกเอา
เอาเบามา
งามแหงหลายคักหลายแน่ปลามีบักหลายชนิดเลยนี่ ทั้งใหญ่ทั้งน้อยเลือกเอาแล้วแต่ผู้ใดมากมันหลายคัก
อืม
สุดยอดอีหลีจ้ะ ไปคลิปนี้ bye bye เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามจ้ะ bye bye bye
อ่า
โอ้ยกลับแล้ววันนี้เอาไปทิ้งแล้วจ้ะ เอาไปทิ้งแล้วกลับบ้านแล้ว นี่บ่มีคนมาเอานี่ ลากไปทิ้งจ้ะ ทางนี้ก็เต็มรถเข็น นี่ เอาไปทิ้งโอ้เสียดายเสียใจมากเลย
โอ้นี่ก็ได้หลายของเขาอยู่ด้วยเนี่ย